ขาไปอีกแล้วเนี่ยขาไปอีกแล้ว
ดุสัตว์ ดุเหี้ย สมัย อย่างอแขน เราลงเงินคนละ500แล้วก็รวมเป็นกองกลางแล้วก็แบ่งเงินมี 3,000 1 รางวัล 2,000 1 รางวัลเอ้ยรางวัลต่ำสุด50 บาท
เลยได้เท่าไหร่ แล้ว
แกะดิ
ของกู
แล้วมึงมากินอะไรวันเดินทางวันเดินทางแดกอะไรนะน้ำแคล น้ำแคล
ที่นี่มีห้องน้ำเจ๊นั่นน่ะตรงนั้น
เออไปเข้าไหม
ไอสัตว์ตะขี้ตรงนี้แล้วตดแตกแล้วมึงหาทั้งเรือกูบอกให้
โอ้โหกูเดินหนีก่อนกูไปหน้าเรือก่อนแล้วไม่ไหว
ไอ้เหี้ยเหงื่อไอ้สัตว์เหงื่อแตกแล้วขี้แตก
เร็วๆเร็วๆขนของลงจากเรือใจเย็นใจเย็น
ไอ้เหี้ยขายกิ๊ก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 ขาย
ตอนนี้นะครับเรากำลังเดินไปดู การผสมพันธุ์ของสัตว์ป่าเต่ากำลังเอากัน
โรโบคอปโรโบคอป มึงใส่ขอบเหรอ ใส่ขอบใส่ขอบไม่รู้
มึงเล่นอะไรเนี่ย ไป เราจะไปขึ้นเรือ wakesurf กันนะครับที่ชื่อว่า Bangkok Wake Surf แต่ว่า อยู่ที่ To the Sea เกาะกูดสวยมาก ให้ตายเถอะ
สองไปอีกหน่อยนึง
หนึ่ง
ซึมมาซึมมาซึมมา
ได้ค่ะ
ถอยบนนี้จ้ะ
มาเลยครับ
เด็กเรือว่ะ
ใช่
หมอ
ไป
เฮ้ยสวย ยัด ยัดโด
เหมือนบูกาตี้ hypercar ในวงการ surf
hypercar วงการ wakesurf
texture ของคาร์บอนไฟเบอร์
สุดยอดครับคาร์บอนไฟเบอร์แท้ทั้งคัน
ฟินแบบ
นี่ฟินอันนี้ฟินซื้อแยกไหม
คือในวงการ wakesurf นี่คือ hypercar มันคือรถสปอร์ตอ่ะ
คาร์บอนเหรอ
คาร์บอนทั้งคาร์บอนแท้อะ
แบบพากานี่ซอนด้า
เออพากันนี่พากันนี่
ดูนะตั้งแบบนี้ มือ feel มันจะเป็นแบบนี้ครับ
เหนื่อยหมดที่การตาย
งอเข่า นี่ ดูผมนะ
ออกกำลังกายก็ไม่ค่อยออก
พอเรือมันเริ่มลากคุณงอเข่าคุณยกตูดขึ้นมา
No, he's light,
เนี่ยอยู่ เฉยๆเนี่ยเห็นไหม
so maybe we can just pull him up.
อยู่ไม่ยืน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 นั่งลงไป
Wait, that's it. Actually, as we can just pull him up.
อยู่เฉยๆไม่ใช้มือ
ไอการอย่าดึง
ไม่ใช้มือ
โอเค
เอาใหม่ดึงนั่นแหละอยู่เฉยๆไม่ยกตัวขึ้นมาเอาตูดทิ้งลงไป นั่นแหละเดี๋ยวมันขึ้นไปเห็นไหมยิ่งคุณเอาตูดขึ้นมาคุณจะตกเลยนะ
โอเคไม่
อยู่เฉยๆงอเข่าอย่างเดียว มือ บอกให้งอเข่าอย่างงอมือนะถ้างอมือทุกอย่างคุณจะ
ไม่งอมืองอเท้าแล้วเข้าใจเปล่า
อยู่เฉยๆนะไป
แม่บีสู้ๆนะ
ไม่ดึงมือนะมือตึงๆ
เรามาดึง
ข้างหลังมึงน่าสนใจกว่าเยอะเลย เฮ้ยเฮียได้เลย หมอเป็นยังไงดิหมอ
บอกว่าให้นั่งให้นั่งยืนทำไม
ไอ้เฮียครูดุ
เฮีย
ครูดุชิบหายเลยเฮียนี่ Bangkok Wakesurf แม่งดุที่ครูเอ้าเฮียหายไปไหนอะเอาไอ้นี่ ว่ายเร็วเร็ว เร็ว
ไม่กล้าเรียนอะไร
ไอ้นี่แม่ง wakesurf หรือค่ายทหาร
อย่ายืนบอกให้อย่ายืน นั่งไป squat
เออ
ผมเดี๋ยวผมบอกให้ทำไงดูขาเนี่ยขาเป็นอีกแล้วเนี่ยขาเป็นอีกแล้ว
ดุสัตว์
จับสองมือ
ดุเหี้ย สมัยก่อนกูดุงี้ป่าวะตอนกูสอนอะ
เฉยๆอยู่เฉยๆ
อย่างอแขน
ไอ้สัตว์เอ้ย
มึงบอกอะไรนะ
เหี้ยบอกให้ยืนเสือกปล่อยเหี้ยเอ้ย
ยืนเลยเหรอเออยืน
ยืนปล่อยมือ
บอกให้ยืนแม่งปล่อยมือ
กูบอกให้ยืนขึ้นไม่ใช่ปล่อยมือ มึงปล่อยทำไมผิดเอง
อะไรนะหูอื้อ
หู น้ำเข้าหูอาจารย์ผิดเองอ๋อ ขอโทษขอโทษขอโทษ
เฮ้ย paddle paddle เย้
นี่ paddle หรือลูกหมาตกน้ำ
นี่นะครับครูเฟย ครูเฟยกำลังสอนแบรนดอน
ครับปกติสอนเป็นภาษาไทย
เล่น wake surf อ่า
เนี่ยเป็น ไม่ค่อยสอนลูกค้าฝรั่งเท่าไหร่เพราะว่า
พูดไม่รู้เรื่อง
บางทีมันไม่เข้าใจแล้วกลายเป็นว่าเดี๋ยวเสียเครดิต
คือกูไม่ได้สอนไม่ดี
กูไม่ได้สอนไม่ดีแต่กูพูดไม่รู้เรื่อง
มึงโง่
Your elbow touch your knees inside your knees just like that. Let's lie down easy man breathe.
เออ
Okay, let's go. Pull your toe up. Wait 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 wait. Okay, grab your board.
คุณครูไม่ได้สอนมานานแค่ไหนเนี่ย
โอ้หลายเดือนครับ เกินครึ่งปีฮะ ดูดิ ชนเผ่าเมาลี ชนเผ่า เมาลี เมาลีไอ้เหี้ย
Yes เลยเออลง
โอ้ย เริ่มเสียวแล้ว
ถ้ามีก็เห็นพร้อมกันอ่ะถ้ามีก็เห็นพร้อมกันอ่ะ ลงไหมครับ
ปล่อยมือขวาปล่อยมือขวา ปล่อยมือขวา ปลายเท้าหน่อยปลายเท้า เฮียกลัวไอ้หมอกลัว ชมพูแล้วชมพูแล้ว ชมพูแล้ว อุ้ย
มาดูป่ะ
ฟังว่ะ
ยกอกขึ้นก่อนนิดนึง
เฮ้ยมันฟังสุดๆเลยว่ะ
เนี่ยบอกแล้วให้ตาเดินมานี่ ก็จะลองให้
ว้าว
เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวกูทำให้ดู
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
เก่งมาก
นั่งลงนี่เดี๋ยวเจ็บเฟยให้นั่งลง
เก่งมาก
ขอบคุณมาก
ห่วงมากห่วง
อาลิตาให้อาหารสัตว์ยัง ให้อาหารสัตว์ก่อน
เคยไปซาฟารีเวิลด์ไหม
ยีราฟเนี่ยให้ยีราฟก่อน โอ้โหยีราฟต้องแลบลิ้นด้วย
Hey DJ N what's up In the house DJ N in the house what's up Yo ขอเสียงหน่อยเย้ กลุ่มสุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับ เราไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ยกเว้นแก้วนะครับ อันนี้คือเก๊กฮวย เก๊กฮวย เก๊กฮวยนะฮะ เรากินเก๊กฮวยกันถึง
เก๊กฮวยถ้วยใหญ่
ยาวนะฮะ เก๊กฮวยนะฮะ เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ
ว่า
นี่เสื้อสวยขนาดนี้ได้
โอ้โห Son of the Beach
เสื้อไม่ได้สวยอย่างเดียวนะ กางเกงก็สวยนะ เยอะนะ
ไอเน่บอกไปดิ
หันไปอีกรอบมีเหมือนกัน
แยดโดนี่คอลเลคชันล่าสุดเลยนะคะ
ที่สุดนะฮะ ถ้าเกิดไม่ได้ใช้
ชอบอีกแล้วสิซอส
อยากได้รีบหานะเพราะว่าหมดแล้ว
ถามไปดิถามไปดิถามไปแล้วหน่อยดิ
ถามอีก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 แล้วถามอีกแล้ว
ชอบที่เกาะกูดไหม Do you understand นะ มา ทะเลสวยกว่าที่อื่นไหม
ไอ้เหี้ยนี่จูนหรือซิริไอ้เหี้ย
เป็นเหลี่ย
กูเลยจะพูดเลยไอ้เหี้ยนี่จูน
ทะเลสวยกว่าที่อื่นไหม
Somewhere else more beautiful than somewhere else.
Yeah.
You understand
นี่เป็นคนไทย
มึงแบรนดอน เจริญ
จรัส
จรัสกุล
แต่เมื่อวานบอกแล้วว่านามสกุลอะไรจรัส
จรัสเจริญกุลคือเป็นมิสเตอร์เจริญอย่างนี้เหรอ
เจริญ
มิสเตอร์เจริญ
ใช่ไหม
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 ใช่ไหมก็ได้
เป็นมิสเตอร์เจริญอย่างนี้ใช่ไหม
Surname.
Try to say the whole thing.
อ๋อโอ้โหยาวมาก
มึงก็ยาวตอนนี้
What is it อ่ะอันนี้อะไร
ง่าย อันเนี้ยง่าย
Thai tea.
ไทยที
No in Thai ใจเย็น
ใจเย็นเฮียเฮียแม่งพวกมึงทดสอบมาทำไมวะ ไปเถอะไป
เก่งปะ
โอ้ย same yes.
เชี่ยทำไมหัวมันขาวจังวะ
เฮ้ย
เยอะโดโคตรหล่อ
เยโด
บรรยากาศโคตรบึง
Bangkok Wakesurf ตอนนี้อยู่ไหน อยู่เกาะกูดที่
โอเค เอาใหม่ กินเผ็ดได้
สิริไว้
ได้
เขาเข้าใจตั้งแต่แรกแล้ว
ถามว่าอาหารโปรดเขาอะไรอาหารโปรด
มึงไม่ถามเองไงเหี้ยพูดมาขนาดนี้
อาหารไทยชอบกินอะไรที่สุด
อะไร
อะไร
Favorite.
เฮีย
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
ก๋วยเตี๋ยวโอ้ เฮีย
คั่วไก่
แกงเส้นแกงเส้น
แกงเส้น
แกงเส้น
แล้วขนมหวานไทยอ่ะ
ลอดช่อง
โอ้
We don't want to step on it.
No, you can't.
I just
ชะงักเลยนะ
เดี๋ยวเหยียบไข่เต่านะ
พูดจาทำไมวะ Brian, pick it up.
ไม่
You pick it up.
Heavy นะ
ไม่หลุม
Your leg, your leg, be careful.
Be careful.
So cute.
Back, man.
ระวังขา ขามันชอบตีนะ
อู้
ไหมแล้วระวังขา
เฮียบ้าพลังสัส
แม่งยกเต่าทำไมวะ
กิโล
ไม่ได้ฟิตเนสหลายวันเปล่า
ไอ้สัตว์ติดติดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลุดแล้วหลุดแล้ว ไปอีก
เดิน
เออเหี้ยไอ้สัตว์เมื่อกี้ติดตลกมากหันมากล้องสิ
นะครับยิ้มหน่อย
ไว้ ไหนสกายไปเร็วไหนสิเออ
ตาเบอร์
เฮ้ยเห็นกล้อง
กวนอ่ะกวนอ่ะ
สเต็กลูกเมียน้อยอ่ะ โอ้โห มึงวางเทียบ ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เอ้ยหน้าตามันดูไม่น่าเล่นไฟเย็นเลยแบนดอน
ไม่มันเล่นตลาด
ดูเลยดูเป็นแบบทหารสมัยก่อนที่ยืนจุดหลังปืนใหญ่ไอ้เหี้ยเหมือนสัตว์
คนปืนเหรอ
คนปืน
ตัวโหลดเหรอตัว
กำลังจุดปืนใหญ่ข้างหลังเนี่ยตรงเนี้ยถือไฟเย็นเป็นตรงเนี้ย
ไม่แต่หน้าเขาอ่อนโยนอยู่ไอ้ดอนอ่ะ
พูดดีว่าการเฟยการเฟยการเฟย
การเฟย
การเฟย
เชิด
ให้มันตกใส่โทรศัพท์แม่มันไปเรื่อย
ยิ้มสิ
เห็นไหมเนี่ยว่ามันเป็นสี
ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย
มีนายิ้ม
เล่นไฟเย็นได้
อุ้ยอุ้ยอย่ามาจี้แถวนี้เต้เออ
ไม่เอานักเลงชาย
ไม่เอานะเกรงใจ
สภาพเหมือน RCA สมัยมา 20 ปีก่อนที่เวลาแบบเขาเต้นผู้หญิงเต้นเลยมีกล้องจับแล้วขึ้นจออ่ะเหมือนเลยนี่เลย
ยิ่งคบยิ่ง
ยังไม่หยุดอีกนะ
ไอ้เหี้ยมึงอย่า shot feel เขาดิ
โทษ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 
ลบเดี๋ยวนี้
อะไรนะ ลงลบอะไรอ่ะอยู่ใน KARNFOEI แน่นอนอันเนี้ย
ยังไง
กูถ่ายแนวนอนด้วยได้ใช้แน่ แล้วจับฉลากกันก็คือ เราลงเงินคนละ500แล้วก็รวมเป็นกองกลางแล้วก็แบ่งเงินมี 3,000 1 รางวัล 2,000 1 รางวัล มี250มี500รางวัลต่ำสุด500เอ้ยรางวัลต่ำสุด50 บาท สูงสุด 3,000 บาท
ยอดรวมตอนนี้กี่บาท
8,000 กว่าบาท
แล้วเราหารกี่รางวัลหารเหลือกี่รางวัลนะ
ได้ทุกคน
ได้ทุกคน
ได้ทุกคนแต่ว่าต่ำสุดใน50 บาท
โดยเราจะให้คนที่มีอายุสูงสุดในนี้ เริ่มก่อน ด้วยความยินดีครับพี่
รางวัลอะไรรางวัลอะไร
ไม่รู้ จับปุ๊บ เปิดมารู้เลย
หนึ่งอัน ไอสัตว์3,000ออกกันจบเลยนะ
มองไม่เห็นดิ
3,000 ออกแม่งไม่หนุกแล้วอ่ะ
เฮ้ย500
500 500ไอ้เหี้ยได้เงินคืน
เสมอ
ได้เงินคืนถือไว้ถือไว้ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน
อันนี้ถ้าทำหาย
เอาโทนเอาโทน
หลบพี่เอก
นี่
เล็กสุด 50 บาท เปิดมารู้เลย เปิดมารู้เลย
พี่เอกอันเดียว
เราเป็นคนดวงดีป่ะ
ไม่ค่อย
ซูมไปซูมไป
100ถือว่าเรา
ได้อยู่ได้อยู่
แต่ห่วยสุด 50 บาทเองนะ
มีเงินอยู่
จับแทนแบนดอนด้วย
ไม่แบนดอนยังไม่ถึงคิวยังไม่ถึงคิว
ไหนดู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 เร็วเร็วเร็ว
ซูมซูม
เฮ้ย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 
เยอะเยอะ3,000
ไม่ กูมีอย่างนี้อยากถามทำไมของดีๆต้องไปจบที่คนเลว มันต้องเป็นคนที่เลว
ทำไมวะ
เอาจริงนะเกมหลังนี้ไม่ค่อย
ไม่ต้องมาแล้ว
มันยังเหลือ 2,000 อยู่
ยังเหลือ2,000เหลือ1,000
แล้วต่อไปออก 2,000
ไม่จับอย่าเพิ่งเปิดจับพร้อมกันแม่งเลย
จับไปเลย จับทีละคนจับทีละคนมา
แกะดิ
เมื่อกี้กูลงทุนไปเท่าไหร่นะ
พร้อม
ไม่กูลงทุนไป500ใช่ป่ะ
พร้อม
เปิดให้คุณลิงหน่อย
ของกู
5 บาทไอ้เหี้ย
สัตว์หายว่ะ
50
ไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้เบย50ไอ้เบย50
ไอ้การเนี่ย50ไอ้เหี้ย
มานี่ลิตามานี่มานี่ลิตา
50 50
หันไปหันไปนู่น
เท่าไหร่
ลูกกูจับให้กู ได้เท่าไหร่ 500ก็ดีแล้ว
2,500ก็ถือได้กำไรไง
เฮ้ยไม่ได้2,000เหรอ
ไอ้เหี้ย
รวยรวย
พี่เอกจะฮุบ1,000ของแบนดอน
ใช่แล้วให้แบนดอน
และให้แบนดอน100แทน
ก็เฮียเกินไป
ของมึง500สัตว์ 3,000เหี้ย
เยโด รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกว่า
ใหญ่กว่าไอคอนสยาม
ไอคอนสยามก็ไอคอนสยามเหอะรู้จักเกาะกูดเปล่า
เกาะกูดใหญ่กว่า
ลิลินบอกว่า ยังอีกเหรอ
ไอ้เหี้ยเยอะกว่าไอคอนอีกไอ้สัตว์
เยอะสัตว์ โอ้ย เหี้ยเยอะสัตว์
ไม่หมดสักที
โอ้โห ว้าว เยอะ เฮีย เยอะสัตว์
ชอบเปล่า ชอบเปล่า
นี่คือกี่นัด
หมื่น
หมื่นเลยเหรอ Happy New Year ครับเฮียเยอะสัตว์
ไม่ปัญหาคือ
Happy New Year มืดไหม ไม่มืดหรอกเดี๋ยวเรา
Happy New Year
หลานบอกว่าตาเจ็บปะแสบตา
แสบตา นี่คือวันที่3ของเรา
สวัสดีครับเสียงหายไปแล้วครับ
เสียงหายไปแล้ว
ทุกคนก็คือสุดๆไปเลยนะคะ
ยมเวอร์ยมเวอร์
วันนี้เราจะเล่นเซิร์ฟกันปะ
Happy New Year ไม่เล่น
ไม่เล่นแล้วเหรอ
ไม่รู้ไม่ไหวแล้ว
ไม่ได้หรอมึงจอง
เล่นจองไว้เล่นก็ได้
ต่อยมวยตอนเย็นอีกมึงนึกดีๆ
ฮะ
บั้นปลายชีวิตตุ้มเป็นและครอบครัว
เฮ้ ตุ้มแมง ป้ายหน้าบวย
กัปตันเฟอร์กำลังพาไปไหนครับ
จะไปหาวันพีช
เอาไอ้สัตว์เอ้ย แดดมันไม่ร้อนมากนะตอนเนี้ย
ที่แล้วมา เธอไม่เคยดูแล หัวใจ เอาคำว่าเสียใจ กองไว้ตรงนั้น เพราะมัน ไม่มีค่าใด
นี่คือที่ไหนนะพี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
หารครับตรงนี้
คลอง
ละหาร
ระหาร เฮ้ยบ้านเขามีความน่ารักอยู่นะ
ตรงนี้น่านอนอยู่
เออน่ารัก
รีสอร์ทนี้ยังไม่เสร็จเขาบอก
เป็นบ้านๆน่าสนใจ
จริง ดูแบบได้ feel บังกะโลแต่ว่าเป็นบังกะโลแบบ
ไม่ต้องเดิน
ที่ดีๆอ่ะเออโห
ที่พักอันนี้มันดูแบบ
เนาะ
ชิดทะเลดีจังเลยวะ
สวย
เพราะมันมีหาดไง
หาดมันใหญ่ หาดนี้มันเลิศเนาะพี่
มันก็ได้นะเนี่ย
มันเลิศว่ะหาดเนี้ย เดี๋ยวกูจะไปถ่ายฟิล์มคุณลุงฝรั่งคู่นั้น
พี่แก้มนิดนึงคู่หน่อย
เท่สัตว์